สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมา หาเหรียญ Litecoin ฟรีนะครับท่านผู้ชม เว็บไซต์ชื่อ freelitecoin.com นะครับ ลงทะเบียนนะครับขั้นแรกก็ใส่ชื่อใส่อีเมลนะครับ ใส่รหัสผ่าน แล้วก็ผู้อ้างอิงก็จะเป็นreferral ของผมนะครับ แล้วก็ใส่ที่อยู่กระเป๋าของ Litecoin ของท่านนะครับท่านผู้ชม จากนั้นก็กดลงทะเบียนไปเลยนะครับ หลังจากลงทะเบียนเสร็จนะครับท่านผู้ชม ก็เข้าสู่ล็อกอินนะครับ เข้าสู่ระบบนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็คือเท่าที่ผมดูมานะครับผมถอนได้จริงนะครับท่านผู้ชม อันนี้เว็บนี้นะครับ มีผู้ใช้งานเท่าไหร่เนี่ย1.3 ล้านนะครับท่านผู้ชม ถือว่าเยอะนะครับ เพราะเว็บนี้เปิดมานานพอสมควรนะครับ ปี 2 ปีครับ หลายท่านก็อาจจะเคยสมัครแล้วนะครับสำหรับคนที่ ยังไม่เคยสมัครนะครับ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปของผมนะครับ หลังจากล็อกอินเข้ามานะครับ ก็เป็นหน้าต่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวเลขนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ อันนี้ก็คือ ด้านขวามือนี่ก็เป็นเหรียญ Litecoin นะครับ ขั้นตอนการรับนะครับท่านผู้ชม กดตรงนี้ครับ captcha นะครับ แล้วก็กดหมาย ม้วนตรงนี้นะครับ มันก็จะ run นะครับ หลังจากนั้นเลขที่เรา ได้ตรงนี้นะครับ ก็จะไปอ้างอิงข้างบนนะครับ ว่าอยู่ช่วงไหนนะครับ อย่างช่วงนี้นะครับ0ถึง9 90,000ให้9,000นะครับ ก็จะได้ 354ไลโตชินะครับ ก็ตรงนี้ครับ ชั่วโมงหนึ่งก็มาทำหนหนึ่งนะครับท่านผู้ชม สำหรับคนโชคดีก็อาจจะได้เยอะหน่อยนะครับ ดวงดีหน่อยนะครับ ส่วนมากก็ครั้งหนึ่งก็ประมาณนี้ครับผม 300 กว่านะครับ 3 ขีดข้างบนครับมีอะไรบ้างนะครับ ไปที่ตัวเลือกถอนครับฟิตดอ เข้ามาที่หน้าต่างการถอนนะครับท่านผู้ชม ขั้นต่ำนะครับในการถอน 400,000 ไรโตชินะครับ แล้วก็มีค่าธรรมเนียมอีก 100,000 นะครับ แสดงว่า ถ้าเรามี 400,000 นะครับ เราก็จะได้แค่ 300,000 นะครับท่านผู้ชม จำนวน Litecoin นะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็จะหักมา100,000นะครับ แล้วก็กด captcha ตรงนี้ครับ จากนั้นก็กดถอนได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมต้องไปตรงนี้ครับ3ขีด ไปที่ข้อมูลส่วนตัวครับ ให้เราใส่อีเมลตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งมันจะมีปุ่มเขียวๆนี่ครับ ส่งปุ๊บนะครับ ในเว็บไซต์ก็จะส่งอีเมลมาให้เรายืนยันนะครับ ตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็กด confirm ตรงนี้นะครับ ก็ไปที่ถอนนะครับท่านผู้ชม ตัวสีแดงๆก็จะหายไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เราก็สามารถถอนได้ปกติแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ครับก็มีเพียงเท่านี้ครับผมท่านผู้ชม อย่าลืมครับผมกดติดตามกด Subscribe คลิปนี้ขอคนถูกใจ 5 คนนะครับ ขอบคุณมากครับ